สวัสดีครับ พบกับรายการรีวิวโรค Disease Review รายการสุขภาพถามมา-ตอบไป เทรนด์สุขภาพที่ต้องรู้ก่อน รู้เท่าทัน ป้องกันพฤติกรรมเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้โดยไม่รู้ตัวครับ ผมรูปวรปัตรนาแถมเพชรครับ โรคพยาธิใบไม้ตับนะครับ เกิดจากการกินปลาน้ำจืดชนิดเกล็ด เช่น ปลาซิว ปลาสร้อย ปลาขาว ปลาตะเพียนนะครับ โดยมีตัวอ่อนของพยาธิอยู่ หากกินอาหารสุกๆดิบๆนะครับ เช่น ก้อยปลา ปลาหมกไฟ ปลาร้านะครับ ที่ไม่ผ่านความร้อนเลยเนี่ย ก็จะทำให้พยาธิเข้าสู่ร่างกายได้ทันทีครับ แล้วการกินอาหารสุกๆดิบๆนะครับ ก่อให้เกิดโรคพยาธิใบไม้ตับได้หรือไม่ การเกิดโรคมะเร็งนะครับ สามารถเกิดจากภาวะแทรกซ้อนของโรคพยาธิใบไม้ตับได้หรือเปล่า ต้องป้องกันอย่างไรก่อนเกิดโรค สามารถติดตามได้ในรายการรีวิวโรคในวันนี้ครับ โดยในวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากดร.อัมพัฒน์วิเศษโมรา นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ กองโรคติดต่อทั่วไปที่จะร่วมถามมา-ตอบไปในรายการรีวิวโรคในวันนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับขออนุญาตเรียกท่านดร.
สวัสดีครับ
นะครับครับปัจจุบันสถานการณ์โรคพยาธิใบไม้ตับในประเทศไทยเป็นอย่างไรบ้างครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ คือเราอธิบายง่ายเนาะหลายๆคนคงได้ยินเกี่ยวกับโรคพยาธิใบไม้ตับมาค่อนข้างเยอะ
ครับ
สถานการณ์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเรามีโรคพยาธิใบไม้ตับในประเทศไทยมาเนี่ยหลักร้อยปีมาแล้ว
ครับ
แล้วเราก็ดำเนินการแก้ไขปัญหาเรื่องพยาธิใบไม้ตับมาค่อนข้างยาวนานนะครับหลักๆอย่างที่บอกครับพื้นที่ที่มีสถานการณ์โรคที่มีการติดโรคสูงเนี่ยอย่างที่บอกครับการติดโรคพยาธิใบไม้ตับที่น้องลุกกล่าวไปตะกี้ครับก็คือเกิดจากการรับประทานปลา
ครับ ครับ อืม
น้ำจืดเกล็ดขาวแบบดิบๆนะครับหรือสุกๆดิบๆนะครับซึ่งก็เป็นสาเหตุทำให้เกิดโรค
ครับ อืม ครับ
ไอ้พฤติกรรมพวกนี้เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในพื้นที่ของภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสาน
ครับ
เป็นหลัก
อืม
นะครับก็อย่างที่บอกครับสถานการณ์มันก็ยังคงอยู่
ครับ
เราจะไม่พูดถึงตัวเลขว่าติดเชื้ออะไรเท่าไหร่ดีกว่าแต่ว่าเราจะมีการประมาณการกันนะครับว่าคนอีสานกับคนภาคเหนือเนี่ยมีการติดพยาธิใบไม้ตับเนี่ยอยู่ที่หลักประมาณ7ล้านคน
อ่า อืมครับ
ซึ่งเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูงมากครับ
ครับแล้วสาเหตุการเกิดโรคพยาธิใบไม้ตับเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไรครับ
อย่างที่กล่าวไปตะกี้ครับว่า
อืม
ที่น้องลุกได้กล่าวนำไปในเบื้องต้นนะครับว่าหลักๆเลยขึ้นอยู่กับพฤติกรรมที่สำคัญเลยก็คือเรื่องการรับประทาน
ครับ อ่า ครับ
แบบดิบนะครับจริงๆอ่ะอย่างที่บอกครับว่าการรับประทานดิบเนี่ยมันก็ไม่ได้แค่เรื่องพยาธิใบไม้ตับอย่างเดียวเนาะแต่พยาธิใบไม้ตับเนี่ยหลักๆก็คือรับประทานปลาน้ำจืดที่เป็นปลาน้ำจืดเกรดขาวประเภทเกรดขาว
ครับ อืม ครับ
ประเภทพวกปลาซิวปลาสร้อย
อืม
ปลาตะเพียน
ครับ
ที่มีขนาดเล็กๆนะครับแล้วก็รับประทานไปโดยที่ใช้เมนูแบบดิบๆนะครับก็เราก็พบว่าเมนูที่มีความเสี่ยงมากที่สุดก็คือก้อยปลา
อ่า ครับ อ่า
ซึ่งเป็นเมนูที่พิเศษแล้วก็เป็นเมนูที่ได้รับความนิยม
ครับ
ในพื้นที่ภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือ
อ่า
ครับ
ครับผมแล้วอาการของโรคพยาธิใบไม้ตับเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับได้ยินว่านำไปสู่การเป็นโรคมะเร็งเนี่ยจริงหรือเปล่าครับ
จริงครับจริงครับอันนี้ อย่างที่บอกครับว่าเราทำงานเกี่ยวกับพยาธิใบไม้ตับมาค่อนข้างยาวนานเรารู้สถานการณ์เกี่ยวกับพยาธิใบไม้ตับเป็นอย่างดีแต่เราก็เอาจริงๆเราเพิ่งมารู้ว่าโรคพยาธิใบไม้ตับเป็นสาเหตุของการเกิดมะเร็งท่อน้ำดี
อืม ครับ อ่า ครับ อืม
อยู่ประมาณ 10-20 ปีที่ผ่านมานี้
ครับ
นะครับ อย่างที่บอกครับองค์การอนามัยโลกได้บอกว่าพยาธิใบไม้ตับเนี่ย
ครับ
เป็นสาเหตุเป็น carcinogen type 1ก็คือสารก่อมะเร็งประเภทหนึ่งประเภทชีวภาพนะครับที่ทำให้เกิดมะเร็งท่อน้ำดี
อืม ครับ
นะครับ ท่อน้ำดีอยู่ในแขนงขั้วตับในตับ
อ่า
นะครับซึ่งจะเป็นอันคนละอันกับตับนะครับ
ครับ
ก็จะ ทำไมพยาธิใบไม้ตับมันถึงไปส่งผลต่อการเป็นมะเร็งท่อน้ำดีอย่างที่บอกครับพยาธิใบไม้ตับมันไปอาศัยอยู่ที่ตรงท่อน้ำดีตับ
ครับ อืม
หนึ่งมันไปขัดขวาง
ครับ
การเดินของท่อน้ำดีทำให้เกิดการอุดตันอันนี้หนึ่งนะครับสองคือสารคัดหลั่งที่ออกจากตัวพยาธินะครับ
ครับ
มันจะไปรบกวนผนังท่อน้ำดีทำให้ผนังท่อน้ำดีเกิดการอักเสบแล้วก็หนาตัวขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
แต่อย่างที่บอกครับระยะเวลาในการเป็นเนี่ย
ครับ
ใช้ระยะเวลาค่อนข้างยาวนานก็คือ20
อืม
ปี
ครับ
คนอย่างที่บอกครับเดี๋ยวขอกล่าวกลับไปแต่ก่อนคือคนติดพยาธิใบไม้ตับ1ตัวเนี่ยพยาธิ1ตัวสามารถอยู่ในร่างกายได้ถึง25 ปี
โหอยู่นานมากเลยเนี่ย
ถ้าไม่ได้รับการรักษา
ครับ
นะครับซึ่งอันตรายมาก
อืม
ยิ่งติดเยอะยิ่งเป็นมากนะครับแต่อย่างที่บอกครับเหมือนที่น้องลุกถามมาก็คือ
อืม ครับ
การติดพยาธิในระยะแรกไม่มีอาการอะไรเลยครับคืออย่างมากก็อาจจะท้องอืด
ไม่มีอาการ อ่า
มีปวดมวนท้องบ้างนิดๆหน่อยๆแต่อาการไม่ได้เด่นชัด
ครับ อืม
อย่างที่บอกครับอาการปวดมวนท้องท้องอืดท้องเฟ้อเนี่ยมันเป็นได้หลายโรค
ครับ
นะครับแต่ถ้าคนที่ติดมากติดยาวนาน
ครับ
จนพัฒนาเป็นมะเร็งท่อน้ำดีเนี่ยมันก็จะเกิดอาการที่เป็นทรายของมะเร็ง
ครับ
ตามมาค่อนข้างเยอะอย่างครับอย่างเช่น ปวดมวนท้องอย่างที่บอกครับแล้วก็ตัวเหลืองตาเหลืองตับโตนะครับปวดท้องท้องมาน
อืม ครับ ครับ
นะครับแล้วก็อาการทุกอย่างมันจะตามมาถ้าเป็นมะเร็งในระยะที่3ที่4 นะครับผม
ครับ ครับผมสำหรับประชาชนที่ยังคงทานอาหารสุกๆดิบๆอยู่เนี่ยต้องกินยาถ่ายพยาธิไหมครับดรครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับ เรา คือจริงๆถ้าเป็นคนที่เป็นพยาธิใบไม้ตับ
ครับ
ต้องได้รับการรักษาครับแต่
อืม
ไม่ใช่ว่าเราจะไปซื้อยารับประทานได้เองอันนี้เป็นวิธีการที่ไม่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกครับว่าถ้าเรามีพฤติกรรมเสี่ยงเนาะ
ครับ อ่า อืม
อาจจะมีแบบว่าเราเคยรับประทานอาหารประเภทปลาน้ำจืดเกล็ดขาวที่เป็นดิบลาบปลาหรือปิ้งปลาที่ไม่สุกอย่างเงี้ยครับแล้วเราสงสัยแล้วเรามีอาการที่แบบไม่สบายท้องหรืออะไรเงี้ย
ครับ อ่า อืม
หรือเรามีความเสี่ยงอย่างที่บอกครับว่า
ครับ
ที่ทำให้เกิดพยาธิใบไม้ตับได้เนี่ย
อืม
เราก็สามารถไปตรวจที่สถานบริการได้
อืมครับ
นะครับโดยจะเป็นวิธีการตรวจอุจจาระหรือทุกวันนี้เรามีวิธีการตรวจด้วย urine OVRDT ก็คือการตรวจปัสสาวะนะครับเพื่อยืนยันก่อนว่าเราเป็นพยาธิใบไม้ตับจริงๆนะครับแล้วถึงรับยารักษาได้
อ๋อครับ ครับ อืม
นะครับ
ครับผมแล้วการรักษาผู้ป่วยเนี่ยต้องรักษายังไงครับดรครับ
ถ้าเป็นพยาธิใบไม้ตับนะครับอย่างที่บอกครับเรามียาที่ใช้ได้ผลดีตอนนี้ก็คือยาพาซิคอนเทล
ครับ ครับ
นะครับก็รับประทานตามน้ำหนักตัวนะครับในแต่ละคนจะทานไม่เหมือนกันอย่างที่บอกครับ
อืม ครับ
สุดท้ายแล้วก็ต้องมีการตรวจพยาธิก่อนนะครับถึงจะได้รับการยารักษา
ครับ อืม
นะครับผม
ครับผมแล้วการป้องกันและการกินอาหารให้ปลอดจากโรคพยาธิใบไม้ตับเนี่ยดรมีแนวทางแนะนำอย่างไรบ้างครับ
จริงๆตอนนี้เรามีแนวการดำเนินงานนะครับเราใช้คำว่า5ส
ครับ อืม
นะครับใช้หลัก5สก็คืออันแรกเนี่ยก็คือสุก
ครับ
ก็คือการรับประทานอาหารที่ทำจากปลาน้ำจืดเกล็ดขาวหรืออาหารประเภทอื่นๆเนี่ยให้สุกด้วยความร้อน
อืม ครับ ครับ
นะครับ อันที่2คือส2คือสสะอาด
สะอาดครับ
นะครับก็คือล้างมือ
อืม
ล้างภาชนะล้าง สิ่ง อุปกรณ์ต่างๆที่เราใช้รับประทาน
ครับ
นะครับให้สะอาดเรียบร้อยนะครับรวมถึงเวลาเราเข้าห้องน้ำ
ครับ
นะครับมีการล้างมืออันนี้ก็เป็นหลัก ที่ใช้ในทุกๆโรคได้
ครับ
นะครับอันที่3นะครับก็คือส้วมหรือสิ่งปฏิกูลนะครับ
ครับ
เนื่องด้วยว่าโรคพยาธิใบไม้ตับเนี่ยมันมีช่องทางการติดต่อนะครับก็คือไข่พยาธิเนี่ยมันปนเปื้อนมาในอุจจาระเพราะฉะนั้นเวลาเราขับถ่ายอุจจาระ
อืม ครับ อืม
นะครับเราควรขับถ่ายในส้วมที่ถูกสุขลักษณะนะครับเพื่อเป็นการตัดวงจร
ครับ อืม
ไม่ให้ไข่พยาธิเนี่ยเข้าไปสู่สิ่งแวดล้อมแล้วก็ติดกลับมาที่คนอีก
ครับ
นะครับอันที่4นะครับก็คือเน้นย้ำเหลือเกินว่าส่งตรวจถ้าเราสงสัยหรือมีพฤติกรรมเสี่ยง
อืม ครับ
นะครับให้ส่งตรวจอุจจาระ
อืม
หรือปัสสาวะหรือวิธีการใดๆกับสถานบริการนะครับเพื่อรับการรักษาอันสุดท้ายก็คือไปสถานบริการ
ครับ ครับ อ่า
เพื่อที่จะได้รับยารักษาที่ถูกต้องนะครับ
ครับ ครับผมสุดท้ายนี้นะครับอยากให้ดรฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนที่รับชมไลฟ์ในขณะนี้ครับเชิญครับ
อย่างที่บอกครับว่า ผมย้ำหลายรอบนะครับว่าหลักๆเลยก็คือ
อ่า
เลิกรับประทานอาหาร
อืม
แบบสุกๆดิบๆหรือดิบๆที่เป็นอาหารที่ทำจากประเภทปลาน้ำจืดเกล็ดขาวเป็นหลักนะครับอย่างที่บอกครับว่าปัญหามันยังคงอยู่เนาะแล้วก็การควบคุมป้องกันโรคพยาธิใบไม้ตับซึ่งมีผลต่อมะเร็งท่อน้ำดีเนี่ยยังไม่ค่อยได้ผลดีเท่าที่ควร
ครับ อ่า ครับ ครับ
ในช่วงที่ผ่านมาเพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าวัฒนธรรมประเพณีการรับประทานดิบเนี่ยยังคงอยู่
ครับ
ในหลายๆพื้นที่นะครับก็คือเนี่ยอยากจะเน้นย้ำแล้วก็อยากจะฝากไปกับทุกๆท่านนะครับให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับแล้วก็
ครับ ครับ อ่า
มีอะไรก็สามารถปรึกษาได้นะครับทางช่องทางกรมควบคุมโรคเนาะ
ครับ ครับผม
ครับผม
ครับผมในวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณดร.อัมพัฒน์วิเศษโมรานักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการกองโรคติดต่อทั่วไปที่ได้ร่วมถามมาตอบไปในรายการรีวิวโรคในวันนี้ครับโดยทุกท่านนะครับสามารถติดตามรับชมรายการรีวิวโรคใน EP ต่อไปนะครับทุกวันพุธเวลา 11:30 น.ถึง 11:45 น.ผ่านทาง Facebook Fanpage กรมควบคุมโรคและเพจกดดูรู้โรคโทรสายด่วน 1422 เพราะกรมควบคุมโรคห่วงใยอยากเห็นคนไทยมีสุขภาพดีสำหรับวันนี้นะครับขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ